ค่ะขณะเดียวกันนะคะห่วงสัปดาห์นี้เองนะคะในพื้นที่จังหวัดปัตตานีก็มีงานใหญ่เช่นเดียวกันนะคะทุกๆปีก็จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะเปิดแล้วอย่างเป็นทางการนะคะงานมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปัตตานีประจำปี
ใช่เลยค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียงอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านมาเป็นประธานเปิดงานมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปัตตานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยมีผู้บริหารจากกระทรวงต่างๆนางปฏิมสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมในพิธีค่ะโดยงานมหกรรมการท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนจัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้หมุนเวียนสู่ชุมชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและยังเป็นการทำนุบำรุงทางวัฒนธรรมเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เกิดรายได้ในพื้นที่รวมทั้งสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอย่างยั่งยืนภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมค่ะตลอดจนกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ที่ดีสู่สายตาบุคคลภายนอกอีกทั้งยังส่งเสริมการต่อการส่งต่อนะคะเศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะซึ่งงานครั้งนี้นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยภายในงานก็จะมีการออกร้านจำหน่ายสินค้านะคะถนนคนเดินอาหารสามวัฒนธรรมการแสดงงิ้วการแห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวด้วยเกี้ยวมหามงคลรอบเมืองปัตตานีและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะซึ่งก็จะเป็นการถ่ายทอดความภาคภูมิใจของชาวปัตตานีที่เป็นเมืองพหุวัฒนธรรมที่ประกอบไปด้วยพี่น้องชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมและชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นมนต์เสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้อยากมาเที่ยวจังหวัดปัตตานีค่ะ
พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทางมูลนิธิได้จัดงานประเพณีสมโภชแห่พระลุยไฟระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ห้า วัน ห้า คืนค่ะโดยมีพิธีกรรมทางศาสนาขบวนเกี้ยวพระออกแห่รอบเมืองยะลาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับประชาชนมีการประดับประดาตกแต่งสถานที่ตามรูปแบบวัฒนธรรมจีนตลอดจนการแสดงแสงสีเสียงเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานได้เข้ามาเที่ยวชมและก็กราบไหว้บูชาและขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดทั้งปีอีกด้วยค่ะ
ค่ะ